เคล็ดลับในการซื้อประกันศูนย์ อุตส่าห์ซื้อประกันซ่อมศูนย์นะคะ แพงนะคะพรีเมียม แล้วก็อยากสบายนะคะ นั่งเชิดเลิศไม่อยากจะเจอกับพวกปัญหาต่างๆ ซื้อรถนะคะ ปีแรกประกันก็แถมมาแต่ยังรู้สึกไม่ถูกใจ ก็อยากจะเลือกเองค่ะ ถ้าเกิดเลือกเองนะคะ ลูกค้ามักจะเจอปัญหาดังนี้เลยค่ะ ข้อแรกค่ะ ศูนย์บริการไม่ได้รับประกันทุกบริษัท ลูกค้าทำมาเล่าให้ฟังนะคะ มีคนมาขายประกันเป็นเหมือนว่าศูนย์โทรมา บอกว่าประกันจะขาดแล้วนะ ข้อมูลต่างๆ ก็บอกถูกหมดก็เลยซื้อค่ะเขาเสนอมานะคะ เลือกอันที่ถูกที่สุด พอมีเหตุจะต้องเอาเข้าซ่อมนะ ศูนย์แถวบ้านไม่รับประกันนี้ค่ะ ก็เลยต้องไปศูนย์บริการที่รับประกันเจ้านี้อยู่ไกลมาก สอง เอารถเข้าซ่อมในศูนย์บริการนะที่ไม่ใช่เป็นอู่คู่สัญญาของประกัน ประกันก็ไม่รับผิดชอบการซ่อมนะคะ เพราะไม่ใช่อู่ในคู่สัญญาหรืออู่ในเครือของเขา มีลูกค้านะคะมาเล่าให้ฟังค่ะ พอรถชนเสร็จปั๊บนะคะ โหโทรหาโบรกเกอร์เลยนะคะ ขอความช่วยเหลือ ว่าจะไปเข้าศูนย์ไหนดี call center ก็เช็ค อ๋อ รถคุณพี่ซ่อมศูนย์นะคะ โอ้ยเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ อยู่แถวบอวินใช่ไหมคะ อ่า เอาเบอร์นี้ไปนะคะศูนย์นี้เข้าได้เลยค่ะคุณพี่ เคสเนี่ยเป็นการเคลมค่าขาดประโยชน์ และปรากฏว่าศูนย์ซ่อมนานกว่าปกติค่ะ เช็คไปเช็คมา เอ้าเป็นศูนย์นอกเครือนะคะประกันไม่รับผิดชอบค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็ฟ้องร้องนะคะ เป็นปีเรื่องก็ยังไม่จบเลยค่ะ